กองทัพเรือเผยพบหลักฐานเพิ่มเติม ชี้ชัดฝ่ายกัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่ชายแดนไทย ซึ่งขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ พลเรือตรีปรารัตน์ รัตนชัยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือ เปิดเผยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือกปชจต. เข้าปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิด และปรับพื้นที่ให้ปลอดภัย บริเวณฐานปฏิบัติการตากสินพิชิตไพรี พื้นที่บ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามาตั้งฐานทหาร จากการตรวจสอบพบฐานปฏิบัติการของฝ่ายกัมพูชา 3 แห่ง เชื่อมต่อกันด้วยแนวคูเลต แสดงถึงการใช้พื้นที่เป็นฐานทางการทหารอย่างชัดเจน พร้อมตรวจยึดอาวุธที่ถูกทิ้งไว้ ได้แก่ ลำกล้อง และขาหยั่งปืนกลขนาด 12.7 มม. กระสุนปืนกล 1,744 นัด กระสุนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด 75 มม. จำนวน 3 นัด และลูกระเบิดขว้างแบบ RGD 5 อีก 1 ลูก นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิดสะเก็ดระเบิด BMV 78A2 จำนวน 1 ลูก ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญ เนื่องจากเป็นอาวุธต้องห้ามตามอนุสัญญาออตตาวา และขัดต่อหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เนื่องจากเป็นอาวุธที่อาจเป็นอันตรายต่อพลเรือนโดยไม่เลือกเป้าหมาย กองทัพเรือย้ำว่าการใช้หรือวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตามแนวชายแดน เป็นภัยต่อความปลอดภัยของประชาชน และเป็นการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศ โดยกปชจต. จะดำเนินการตามขั้นตอนด้านความมั่นคง และความปลอดภัยของประชาชน และจะประสานความร่วมมือในกรอบกฎหมาย และกลไกระหว่างประเทศต่อไป สำนักข่าว ThaiTabloid สื่อที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน สนับสนุนโดย World Gas WP Energy